ภาวนากันไว้นะ ยามใดมีทุกข์ เดือดร้อน เงินทอง 3 คำนี้จำให้ขึ้นใจ มีทุกข์ เดือดร้อน เงินทองติดขัด เพียง3 คำนี้ ทุกข์ใดๆก็หนีหายหมด วันนี้นำประสบการณ์จากลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เป็นประสบการณ์จริงของผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่ จนทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ดังต่อไปนี้ค่ะ ขอนอบน้อมก้มกราบ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทานในวันนี้ เรื่องเล่าประสบการณ์จากลูกศิษย์ของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ดังนี้ค่ะ ผมซึ่งเป็นคนได้รู้ได้เห็น ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายความรู้สึกและความทรงจำที่ดีเหล่านี้อย่างไร อาจจะเรียกได้ว่ารู้สึกประทับใจก็ได้ และก็รู้สึกสนิทใจและสบายใจมาก เวลาที่อยู่กับหลวงปู่หงษ์ เพราะลึกๆในใจรู้แล้วว่าเราเจอครูบาอาจารย์ที่แท้จริงแล้ว ยิ่งได้รู้ ได้เห็น ยิ่งรัก ยิ่งศรัทธามาก หลวงปู่หงษ์ท่านก็พูดกับผมว่า ให้รักพ่อแม่ รักครูบาอาจารย์ และรักตัวเอง แล้วชีวิตจะเจริญ และดีมากๆ วันนี้ผมเองเลิกเหล้าเลิกเบียร์ มาถือศีลภาวนา เพราะศรัทธาในหลวงปู่หงษ์ ชีวิตก็ค่อยๆ ดีขึ้นรอบๆด้านจริง ด้วยคำว่า นะเมติ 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 ขอเล่าประสบการณ์ของผมจากความศรัทธาในหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ และครูบาอาจารย์ของท่าน เพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟังในหมู่ศิษย์นะครับ นึกถึงแล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่ได้มีวาสนามาพบกับท่าน แม้ผมเองจะค่อนข้างเป็นศิษย์ที่นอกคอกสักหน่อย เพราะผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยาก ทั้งที่รู้ที่เห็นเองก็เถอะ โดยส่วนตัวเมื่อก่อนผมเป็นคนดื่มเหล้าครับ แต่ก็นับถือหลวงปู่และครูบาอาจารย์ของท่าน เคยตั้งใจจะเลิกเหล้าให้เด็ดขาดมาถึง3 ครั้งในรอบ 13 ปี วันนี้ผมทำตามคำสอนของหลวงปู่ได้แล้วครับ ซึ่งลูกศิษย์คนนี้เน้นย้ำไว้ว่า ประสบการณ์ส่วนตัวของผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ลูกศิษย์คนนี้เล่าต่อไปว่า ผมรู้จักหลวงปู่ท่านประมาณปี 40 ศึกษาประวัติท่านในนิตยสารนโม เป็นประจำ ตอนนั้นเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ค่อยๆเก็บของท่าน จากคณะวัดโพ ทุกสิ้นเดือนประจำครับ ด้วยศรัทธาเป็นที่ตั้ง ครั้งแรกเลย อธิษฐานถึงท่านขนหัวลุก นับตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ห้อยพระของหลวงปู่ตลอด จะมีก็แต่ตอนดื่มเหล้าบ้าง ที่ไม่ได้พกพระท่านติดตัว แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไร เพราะได้บอกท่านก่อนออกจากบ้านทุกที หลวงปู่หงษ์นับเป็นพระในดวงใจของผม เนื่องจากความเมตตา ความกรุณา ที่ได้รับทราบมาจากข้อวัดปฏิบัติของท่าน คำสอนของท่านทำให้ผมมีวันนี้ได้ ที่จำได้แม่นเลยคือ หลวงปู่ท่านสอนว่า อย่าบ่นธรรม เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะถอย คือสอนให้รู้จักอดทน มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็บอกกล่าวท่านด้วยคำว่า นะเมติ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นมาได้ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ โดยท่านว่า ภาวนาทุกวันกันไว้นะ ด้วยคำว่า นะเมติ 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 หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ห่วงใยศิษย์มากๆ ท่านกล้ารับประกันด้วยชีวิตของท่าน คำที่บอกว่าถึงเวลาแล้วรู้เองเห็นเอง นี่ไม่ได้เกินเลยไปสักนิด หลายๆครั้งที่ได้ชมบารมีของท่าน ทำให้ตั้งใจว่าสักวันจะเป็นลูกศิษย์ที่ดีของท่านให้ได้ ถ้าผมฝันเห็นท่านทีไร ซื้อเลขอายุท่าน หรือเลขที่บ้าน เลขที่รถ ก็จะออกทุกที บางทีมีโชค และก็แปลก ที่เลขของท่านมักจะออกข้างบน บางทีบางครั้งผมหมดหนทาง เงินหมดตัวจริงๆอยู่ๆก็เจอแบงค์20หล่นมาจากกระเป๋ากางเกงมาได้ไงแปลกใจมากก็เอาเลขท้าย2ตัว ไปซื้อหวยซะเลยงวดนั้นรอดตัวไป ผมไม่ได้ไปหาท่านนานแล้วทุกวันนี้ติดตามข่าวจากเว็บเท่านั้นมีโอกาสก็อยากจะไปกราบท่านอีกสักครั้งเร็วๆนี้ สำหรับท่านใดที่ยังติดเรื่องศีลห้าข้อห้ามเรื่องดื่มเหล้าอยู่ละก็ผมอยากขอบอกว่าท่านไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ มีแต่ท่านที่ล้มเลิกเองเท่านั้นแต่บางทีก็เป็นเพราะก็เป็นกรรมของแต่ละคนด้วยครับ ประสบการณ์ของผมไม่แนะนำให้ทำตามเพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะตนแต่อยากบอกทุกท่านว่าอย่าประมาทครูบาอาจารย์ไม่มีประสบการณ์คือมีประสบการณ์ครับ ถึงเวลารู้เองเห็นเองครูบาอาจารย์ปรารถนาเห็นศิษย์ได้ดีทุกคนครับ อีกคำหนึ่งที่ผมยังซึ้งอยู่ก็คือท่านกล่าวว่าถ้าท่านตาย ไม่ให้นำร่างท่านไปเผาให้ใส่โลงแก้ว แล้วให้เอาไม้เรียวมาให้ท่านถือท่านว่าท่านจะคอยสอดส่องดูแลศิษย์ทั้งหลายใครที่ทำตัวไม่ดีท่านจะคอยตีคอยกำราบให้เป็นคนดี ผมเห็นท่านเหนื่อย ท่านอ่อนล้าก็อยากช่วยเท่าที่ตัวเองทำได้ มีอะไรก็บอกกันช่วยเหลือกัน เป็นศิษย์ลูกพ่อเดียวกัน ขอให้หลวงปู่หงษ์และครูบาอาจารย์ของท่านทุกๆพระองค์ มีความสุขเจริญญาณบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป ครับ และต่อไปนี้เป็นคำสอนของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ คนเราเกิดมาต้องหัดเป็นคนพูดจามีสัจจะรักษาสัจจะสัจจะนี้สำคัญมากพูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้รับปากกับใครไว้ต้องพยายามทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้อย่าไปรับปากเขาเสียสัจจะเปล่าๆท่านว่าเสียสัจจะบ่อยๆใครก็ไม่อยากคบไม่มีคนไว้ใจ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสำเร็จ เทวดาเขาไม่ช่วย หลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่รักษาสัจจะมากแล้วท่านบอกว่า อย่าเป็นคนขี้บ่น ขี้เกียจ หรือพร่ำบ่น อย่างไร้สาระ ตามอารมณ์ตัวเอง บ่นไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น บ่นไป บ่นมา ก็จะเป็นไปตามปาก เหนื่อยนักก็พักไป บ่นมากๆ คนยังไม่ชอบเลย ท่านว่าเทวดาจะหนีจากไปหมด อยู่กับหมู่กับฝูง ก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนปรินปร่อน เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าเป็นแบบนี้ เทวดาครูบาอาจารย์หนีหมด สุดท้ายต้องอยู่ตัวคนเดียว และคนเราเกิดมา ท่านว่าให้มีความเมตตา กรุณาต่อบุคคลอื่น เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเรา ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจกับเขาก่อน คนเราเกิดมาชาตินี้ท่านว่า เพื่อสร้างความดีไว้ชาติหน้า พาหมู่คณะร่วมกันสร้างบุญ เราทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้น และท่านว่าต้องรู้จักบอกกล่าว แนะนำสั่งสอน บุคคลอื่นให้ตั้งใจทำความดี รักษาศีลแล้วควรต้อง เป็นคนที่หัดรับฟัง ความคิดเห็นของคนอื่นอีกด้วยนะ อย่าเอาแต่ตามใจ หรือตามอารมณ์ของตัวเอง โดยคิดว่าตัวเองเก่ง ฉลาด หรือดีเด่นเกินคนอื่น ให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้หัดสำรวจดูความบกพร่องของตนเอง อยู่เป็นเนืองนิด เมื่อเห็นข้อผิดพลาด ก็ให้รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดุว่า แต่ข้อเสียของคนอื่น ที่ท่านได้ประทานโอวาทมานั้น มากมายจำได้ไม่หมด แต่สิ่งที่สำคัญที่จะนำมาคิดตรึกตรองทุกวัน เพื่อให้ตนเองนั้นเป็นคนดี ถึงทำได้ไม่หมด แต่ก็จะพยายาม มีสตินั่งคิด พิจารณาดูตนเองบ่อยๆ จะได้เกิดปัญญา ตามที่ท่าน ครูบาอาจารย์ อุตส่าห์แนะนำสั่งสอน บอกกล่าว ศิษยานุศิษย์ท่านใด ที่เห็นว่าอะไรดี มีประโยชน์ ก็สามารถนำไปปฏิบัติกันได้นะครับ เรื่องดีๆนี้หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และขอบคุณผู้นำเรื่องนี้ เผยแพร่เป็นธรรมทาน บูชาบุญคุณ ครูบาอาจารย์ ขอนอบ